สูตรแล้ววันนี้จะทำเสี่ยวหลงเปาทอด เสี่ยวหลงเปาข้างในมันจะมีแบบกัดมันน้ำซุปเยิ้ม
จะสุกยากด้วยปะ
สุกยากใช้เวลาสุกนานกว่า
เพราะว่าอะไรต้องผ่านพฤหัสไปก่อน
เออใช่ มุกนี้ไม่แผ่วเลย
จำ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับลัทในสูตรลัทนะ สูตรลัทวันนี้จะทำเสี่ยวหลงเปาทอด เสี่ยวหลงเปาธรรมดาก็เหมือนจะยากแล้วนะแล้วเรายังจะเอาไปทอดอีกเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะรอดไหมวันนี้คลิปของเราจะมีสองคลิปมีคลิปยาวแล้วก็คลิปสั้นด้วยโดยคลิปสั้นเนี่ยเราจะใช้นี่เลย Samsung Galaxy Z Flip สาม ค่ะใครที่เล็งอยู่เดี๋ยวมาดูเลยว่าจะใช้งานแล้วดีหรือเปล่าเพราะว่าเขาบอกว่ามันเหมาะกับการเอามาถ่าย vlog ไปไปดูเลยดีกว่า เฮ้ยถ้าวันนี้เราใช้ Galaxy Z Flip สาม เนี่ยเราก็ไม่ต้องมีตากล้องก็ได้เลยนะ
มีนิดนึงคุณ
ทำไมอะคะ
มีมีเรานิดนึงเถอะเราเหงา
คุณหิวแหละแล้วว่าคุณอยากได้เงินใช่ไหมวันนี้คุณรัฐทำทุกอย่างค่ะคุณรัฐก็คือเป็นคนสอนทำด้วยแล้วก็เราก็จะมาเป็นตากล้องเองด้วย
เพราะว่าวันนี้เราจะฝึกความเป็นเน็ตไอดอลคุณภาพ
อย่าอย่า
เพราะว่าเรามี
มีนี่เลย Galaxy Z Flip สาม มาเริ่มเลยนะเริ่มแรกเนี่ยเราจะมาทำน้ำซุปก่อนวันนี้เราทำเสี่ยวหลงเปาทอดใช่ไหมเสี่ยวหลงเปาข้างในมันจะมีแบบกัดมันน้ำซุปเยิ้ม
ถ้าสมมติทอดแล้วน้ำซุปมันไม่หายไปหรอ
นี่มันมีวิธีค่ะแม่คือเราอาจจะทำน้ำซุปใช่ป่ะเราก็จะเอาเจลาตินใส่เข้าไปเว้ยเราไปแช่ตู้เย็นให้มันเซ็ตเสร็จแล้วทีเนี้ยเราก็จะเอาน้ำซุปที่มันเซ็ตแล้วอะมาใส่กับเนื้อหมูเป็นไส้แล้วพอเราไปทอดใช่ป่ะตัวเจลาตินก็ละลายไงมันก็จะได้น้ำซุปที่อร่อยอร่อยให้เรากินมาเริ่มแรกก็ต้องทำน้ำซุปก่อนใช่ไหมด้วยความขี้เกียจของเราเราก็จะเริ่มด้วย
พี่พี่รัฐต้องถ่าย
โอ๊ยลืมลืมลืมถ่ายไปด้วยนี่เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดู
เขาก็ตั้งได้ด้วยตัวเขาเองอยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าเราอยากให้มันยกสูงขึ้นมานิดนึงนี่จะได้เห็นแบบเห็นหน้าฉันด้วยแล้วก็เห็น หม้อเรียกว่าอะไรหม้อ
แล้วคุณก็กดถ่ายไปได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะดิฉันจะกดถ่ายไปด้วยเลยนะคะพร้อมค่ะ เราจะเริ่มด้วยใส่น้ำลงไปนะคะใส่น้ำหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยไม่ใช่ถ้วยให้ถ้วยอะไรก็ได้เด้อถ้วยคือหมายถึงว่าถ้วยตวงหนึ่งถ้วยตวงนะจ๊ะแล้วเราก็จะใส่ซุปก้อนจ้ะเราเป็นแม่บ้านยุคใหม่นะจ๊ะ ประหยัดเวลาในการทำน้ำซุปนะคะทุกคน อ่า ต้องให้น้ำซุปเดือดนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เจลาตินลงไปค่ะ เลิศ <laughs> ฉันก็จะนี่โชว์โชว์กดลืมกดถ่าย เราจะใส่เจลาตินลงไปนะจ๊ะ ใช้เจลาตินสี่แผ่นค่ะ แอบเลิศ ได้น้ำซุปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าตู้เย็นกัน ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำแป้งเสี่ยวหลงเปาค่ะ เรามาทำแป้งเสี่ยวหลงเปากันนะคะทุกคน เราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็ใช้น้ำประมาณ แปดสิบมิลลิลิตร น้ำที่ใช้จะเป็นน้ำร้อนนะคะ
แล้วถ้าสมมติว่าไม่ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์เราสามารถใช้แป้งอื่นได้ไหมจ๊ะ
คือแป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ยเขาจะมีความกลูเตนแบบกลางๆ ก็คือมันจะไม่เหนียวเกินไป แล้วก็จะไม่นุ่มจนเกินไป ถ้าเกิดว่าใช้แป้งอื่นอาจจะแบบแป้งขนมปังบวกกับแป้งเค้กอะไรเงี้ย
พยายาม
ลืมถ่าย <laughs> แล้วก็นวดนวดนวด แต่ว่าปริมาณของน้ำที่ใส่อะมันอาจจะต้องเพิ่มหรือลดนะ เพราะว่าบางทีแป้งแต่ละถุงหรือว่าแต่ละยี่ห้อเขาจะใช้น้ำไม่เท่ากัน ภาษาคนทำขนมจะเรียกว่ามันกินน้ำไม่เท่ากัน
คือเราต้องสุ่มเสี่ยงดวงเอา
ไม่ก็คือปรับลดเอาตามลักษณะของแป้ง
ดวง
เดี๋ยวจะเอาแป้งให้ดูว่าแป้งที่ควรจะเป็นมันควรแบบมีความนุ่มประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย นี่นี่เอออันนี้น่าจะได้ประมาณนี้ประมาณนี้นะ แล้วก็เราก็มานวด มันจะแบบเปียกประมาณนี้เป็นก้อนๆแบบนี้แล้ว แต่ว่าหน้าตามันยังไม่เรียบเนียนใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเอามานวดก่อน การนวดเนี่ยจะทำให้แป้งของเรามีความยืดหยุ่นได้ดี เวลาที่เราเอามาห่อไส้เนี่ย มันจะได้ไม่ขาด มาเริ่ม
แล้วเราใช้เวลานวดนานเท่าไหร่
ขึ้นอยู่กับแรงอะบางคนถ้าเกิดแรงเยอะใช่ไหม เขาก็นวดแป๊บเดียวก็ได้แล้วอะเวลาที่แป้งมันติดอยู่ที่มือใช่ไหม มันเกิดจากน้ำอาจจะเยอะเกินไปหนึ่ง สองคือแป้งมันยังไม่เกิดความยืดหยุ่นให้นวดต่อ แล้วมันก็จะไปติดกันรวมกันเป็นก้อนเอง เนี่ยมันเริ่มเนียนขึ้นแล้วเห็นปะ เออเดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยเอามาห่อไส้ การพักแป้งก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่ามันจะทำให้กลูเตนของเราเนี่ยมันรีแลกซ์ พอมันแบบได้พักผ่อนแล้วเนี่ยน้องแบบว่าก็จะยืดตัวได้ง่ายขึ้น เวลาที่เราเอามาแผ่แป้งเพื่อจะห่อมันก็จะง่ายขึ้น นี่ถ้าเกิดว่าใครอยากดูคลิปการทำเสี่ยวหลงเปาทอดแบบสั้นๆนะคะ ก็ดูคลิปสั้นได้เดี๋ยวเราจะตัดคลิปหนึ่งนาที ใครอยากแบบรู้แบบละเอียดลงลึกก็มาดูคลิปยาวได้เลย นี่นะคะทุกคนก็จะได้เป็นแป้งแบบนี้ เนื้อเนี่ยมันก็จะเนียนเนื้อแป้งจะแบบนี้อ่าแล้วก็พักไว้นะคะครึ่งชั่วโมง เรามาทำส่วนที่สามก็คือทำไส้นะคะ เริ่มแรกเนี่ยเราจะหั่นผักกันก่อน จะใช้ผักกะหล่ำเฮ้ยผักกาดขาว <laughs> ซอยประมาณสามใบนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาหั่นต้นหอมกันจ้า ใช้หนึ่งต้น
อ้าวแล้วถ้าถ่ายแบบนี้แบบดูพรีวิวข้างหลังได้ปะ
เฮ้ยได้นะแม่ อย่าทำเป็นเล่นไป
อ่ะทำไง
นี่นี่นี่ต้องกดหยุดก่อน แล้วก็กดตรงนี้
ไหนไหน
ถ่ายมุมไหนก็เลิศนะจ๊ะ จะถ่ายกล้องหน้าหรือถ่ายกล้องหลังก็ได้
อ้าวแล้วคุณไม่กดอัดแล้วเหรอ
อ้าวลืม
คือฟังก์ชันอะช่วยเราแต่เราไม่เคยช่วยตัวเองเลย
ฟังก์ชันนี้มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่า Dual Preview ค่ะ
ใช้ได้ทั้งถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอเลยใช่ปะ
ได้ทั้งภาพและวิดีโอ อ่าหั่นเสร็จแล้ว ผสมดีกว่า ทำไส้กัน เริ่มแรกเราจะใส่ ต้นหอมเข้าไปฟืบผักกาดขาว ขิงนะคะ ซีอิ๊วขาวจ้ะ ชืบน้ำมันงาจ้ะ
มันเห็นชัดหอย
น้ำมันหอย น้ำตาลจ้ะ แม่มุมมันดีมากเลยอ่ะ ดูจากในนี้พริกไทยจ้ะ แป้งข้าวโพด เราใส่ทุกอย่างเข้าไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะคนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน
อ๋อ อะไรคืออะไร
อันนี้คือน้ำซุปที่เราทำแล้วแช่เย็นไว้ แล้วเราก็จะเอามาใส่ ในนี้แวบแพนกล้องเองด้วย นี่ ใส่ลงไปจ้ะ แล้วก็คลุกผสมนะจ๊ะ เนาะดูดีเนาะ
นี่ก็คือถ้าเรียนออนไลน์หรือว่าแบบเป็นคุณครูสอนทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็สบายเลยนะ
เออจริง
เพราะว่ามันมีฟังก์ชัน hand free hand
ดีอ่ะ
hand
free camera
hands-free ก็คือว่าตั้งตรงไหนก็ได้ แล้วก็ถ่ายได้เลยถูกป่ะ ไม่ใช่แค่นั้นนะทุกคน เพราะว่ามันมีฟังก์ชันที่เลิศมาก เมื่อกี้ฉันลองแล้ว
ฟังก์ชันอะไรวะ
Auto Framing คือตอนแรกอะเราอาจจะอยู่คนเดียวใช่ป่ะ แล้วก็แบบมันก็อาจจะเล็กๆ แบบเฟรมมันเล็กๆ แต่พอมีอีกคนนึงเดินเข้ามาเว้ย มันก็แบบขยายให้เลย ลองปะล่ะ นี่ถ้ายืนนิ่งๆคนเดียวใช่ป่ะ จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ คุณลินคะ เข้ามาสิคะ วืบ ขยายไหมนี่ ยังมาคนที่สามคุณเบามาค่ะ นี่
เออน่ารัก
อ่ะไหนไหนออกไปดิออกไปดิ
ออกไปทีละคน
ออกไปดิ
อ่ะ
อ่ะคุณลินออกไปดิ น่า นี่เห็นไหมแล้วถ้าถ้าเราอ่ะเดินไปทางนี้ใช่ป่ะมันก็จะตามเราไป นี่ รถมา ฉันอยากจะเต้น นี่เห็นไหม เมื่อกี้เราโชว์ฟังก์ชัน Auto Framing ไปแล้วนะคะทุกคน เรากลับมาที่เสี่ยวหลงเปาของเราค่ะ ตอนนี้คือคลุกไส้เรียบร้อยแล้วจะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมารีดแป้งกันค่ะ เราได้แป้งแบบนี้แล้วนะหน้าตาเนียน พอเวลาที่เราพักแป้งไว้อะแป้งเขาจะเนียนขึ้นเว้ยอุ้ย
อันนี้คือพักไว้กี่นาทีนะ
สามสิบนาทีค่ะ แต่ว่าพักไว้นานกว่านั้นก็ได้นะ
ถ้านานกว่านั้นมันจะมีผลอะไรป่ะ
เอ่อแป้งมันก็จะมีความยืดหยุ่นได้ดีขึ้น เฮ้ย แต่ว่าวันนี้เราต้องมาแบบพับจับจีบใช่ปะซึ่งเคยทำนะ แต่ว่าไม่มั่นใจ เดี๋ยวขอระหว่างนี้เปิดคลิปดูไปด้วยได้ปะ โดยที่เราก็จะใช้ Galaxy Z Flip สาม นี่แหละจ้ะ มาเป็นตัวเปิด YouTube อยู่ไหน YouTube นี่อันนี้อันนี้ อ่ะ แล้วเราก็จะตั้งดูได้เลยจ้ะ เราจะเอาแป้งเนี่ยมาคลึงเป็นยาวๆก่อน แล้วก็ตัดเป็นท่อนๆแบบนี้ จะได้ได้แป้งที่เท่าๆกัน เสร็จแล้วเราก็จะมารีดแป้งกันนะจ๊ะ เขาจะรีดแบบขอบๆอะ ออกมา เราจะให้ตรงขอบๆอะมันบาง แล้วก็ให้ตรงตูดอะมันหนา เวลาที่เราจับจีบใช่ไหม มันจะเป็นการแบบพับแป้งอะเข้ามาหากันตรงขอบมันเลยจะหนา เขาก็เลยแบบรีดให้บางก่อนตั้งแต่แรก เราจะเอาไส้เข้ามาใส่นะจ๊ะ
ไส้คือควรเยอะหรือน้อยแค่ไหน
ชืบ ถ้าชอบก็ใส่เยอะได้ แต่ว่าเวลาถ้ามันเยอะเกินไปอ่ะ มันจะห่อยากเออ
จะสุกยากด้วยปะ
สุกยาก ใช้เวลาสุกนานกว่า
เพราะว่าอะไรต้องผ่านพฤหัสไปก่อน
เออ ใช่ มุกนี้ไม่แผ่วเลย
ยัง
เสร็จแล้วนี่ หน้าตาน่ารักปะล่ะ ไหนไหนขอถ่ายกับ Samsung Galaxy Z Flip สาม หน่อยสิ เสี่ยวหลงเปาเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกันแล้วนะ ลงกระทะจ้ะ มาตั้งทะเลยนะ ไฟ กลางๆกัน แปดร้อย วัตต์ ปกติเนี่ยเสี่ยวหลงเปาเนี่ยเขาจะเอาไปนึ่งใช่ไหม แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนวิธีเอามาทอด เราจะทอดคล้ายๆวิธีการทอดเกี๊ยวซ่านะทุกคน ก็คือเอาน้ำมันนะลงไปก่อน เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวเสี่ยวหลงเปานะคะ ลงไปวาง ทอดให้ข้างล่างเนี่ยเขาเริ่มกรอบ แล้วเราก็จะใส่น้ำเข้าไปนิดนึง แล้วก็ปิดฝาหม้อ แล้วก็ทอดจนกว่ามันจะสุก นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยเสี่ยวหลงเปาทอด ข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีแบบความกรอบๆ เดี๋ยวข้างในก็จะมีน้ำซุปเดี๋ยวเราจะแหวกให้ดู แล้วก็มีหมูฉ่ำๆ ใครอยากกินลองทำเลยนะจ๊ะ
อ่าเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จ
อ่าปิดคลิปขายของหน่อย
ขายของเลยเหรอ
เออขายของเลย
มานี่เลยจ้ะ วันนี้นะจ๊ะได้เพื่อนคู่ใจเป็น Samsung Galaxy Z Flip สาม วันนี้เนี่ยได้มาลองใช้แล้วนะ เฮ้ย รู้สึกว่ามันเลิศมาก ฟังก์ชันแน่นมากแม่ ฟังก์ชัน Auto Framing อันนี้ก็เลิศ แล้วก็ Duo Preview ก็คือเลิศมาก เพราะว่าเราสามารถใช้กล้องหลังถ่าย แล้วก็สามารถเห็นการ Preview ด้านหน้าได้ด้วย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำคลิป อยากถ่ายคลิป เราว่าอันนี้มัน work มากเลยนะ เราสามารถเดินไปถ่ายคลิปคนเดียวได้ ไปทำคอนเทนต์เองได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอ ไม่ต้องมีตากล้องก็ได้ <laughs> นี่แหละตามนี้ใครอยากลองนะคะ หรือใครกำลังเลงอยู่ เข้าไปดูในช็อปได้เลย ไปลองเล่นลองใช้ดูก่อน แล้วจะรู้ว่ามันดีอะแม่ ไปแล้วดีกว่า เดี๋ยวไปตัดคลิปเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ในไปทางลัด เอ้ย ไม่ใช่ในสูตรลัด บ๊ายบาย